มาเลยครับ แก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีทั้งหมด สิบ ข้อ เราต้องเผื่อไว้ก่อนนะฮะ เอาไว้ตรงกลาง อันดับต่อไป ปราบสแกมเมอร์ นี่ อันนี้ต้องไว้อันดับต้นๆนะฮะ แก้ปัญหาน้ำท่วม อ่า อยู่ใกล้ๆฝุ่น ชึบ ต่อไปขึ้นค่าแรงฮะ ขึ้นค่าแรง ตึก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  อยู่ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันฮะ แก้รัฐธรรมนูญ จริงๆสำคัญมาก นะฮะ อ่ะ ไว้อันดับนี้ ลดค่าครองชีพ แก้ปัญหาไทยกัมพูชาครับ อืม ตัดสินใจยากจัง เหลือไม่กี่ช่อง อืม อ่ะ ไว้ตรงนี้ ปรับราคารถไฟฟ้า นี่ไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ปราบคอร์รัปชันอันดับหนึ่งครับ ลดค่าไฟฟ้า แหม ค่อนข้างได้อยู่ ได้อยู่ เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันครับ อันดับหนึ่งเนี่ยที่เร่งปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะว่านโยบายหลายๆอย่างใน เอ่อ ที่เราต้องการแก้ไขปัญหาในประเทศณขณะนี้ครับ ไม่สามารถแก้ไขได้เลย ถ้าไม่จัดการเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการลดค่าพลังงานนะครับ ก็เกี่ยวข้อง ถ้านักการเมืองเข้าไปมีส่วนพัวพันผลประโยชน์ทับซ้อนกับกลุ่มทุนพลังงานนะครับ การคุ้มครองสิทธิแรงงานอย่างเช่นเงินในกองทุนประกันสังคม ก็แก้ไม่ได้ ถ้าไม่ทำให้กองทุนประกันสังคมมีความโปร่งใส การจะทำให้เศรษฐกิจไทยกลับมาดีนะครับ ก็ถ้าไม่เอาเรื่องสีเทาออกจากการเมือง ก็ดึงดูด เอ่อ นักลงทุนเข้ามาไม่ได้ เพราะเขาขาดความเชื่อมั่นนะ เพราะนั้นเนี่ยเอาเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันไว้อันดับหนึ่งเนี่ยผมว่าถูกต้องที่สุดนะครับ ส่วนอื่นๆที่ลดหลั่นกันลงมาจริงๆ ก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละฮะ ถ้าทุกอย่างสำคัญเท่ากันหมดก็คือไม่มีอะไรสำคัญก็เป็นไปตามที่เรียงนี้เลย